การเปิดบทสวดมนต์ที่บ้านตลอดเวลามีข้อดีอย่างไรบ้างคะ
ข้อดีก็คือมีวิญญาณมาฟัง เพราะมันเย็น ถ้ามีวิญญาณแถวนั้นมากระจุกบ้านเราหมดละ
วิญญาณจะมาอยู่บ้านเรา
ใช่ เพราะมันเพลิน
อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างในครับ
อยู่ติดเลย
อ๋อ
พวกจาตมอยู่เลยข้างในเลย
อ๋อ เทวดงเทวดาห้อมล้อมบ้านเรา
โอ้โหบ้านเราเต็มเลยฮะ
ครับ
แล้วก็บอกเขาด้วยนะอย่ามีอันตรายนะ
ครับ
ใครคิดดีคิดไม่ดีก็อย่าให้เข้ามา
อืม
ประมาณนี้อยู่ที่เราอธิษฐานบอกเขา
ช่วยเฝ้าบ้าน
ใช่ ช่วยหาสตังค์ด้วยแล้ว
ช่วยหาสตางค์เข้าบ้าน
ช่วยหาทรัพย์
อ๋อ
เดี๋ยวจะเปิดฟังเดี๋ยวจะสวดให้อะไรประมาณนี้
ครับ
ช่วยกันนะ
อืม
เราเอาบุญไปเอาทรัพย์มา
ครับ
วิญญาณมัน ใช้ไม่ได้ทรัพย์อ่ะ มันใช่ในเมืองมนุษย์
<laughs> ครับ เพราะอย่างเวลาเราไปตามบ้านต่างๆนะหลวงตาที่เขามีการสวดมนต์มีการภาวนาบ้านนั้นจะค่อนข้างแบบมันจะเย็น
มันสว่างนะตัว
ครับ
มันสว่างมันไปตามรูปลักษณ์ไปตามรูป บ้านไหนสวดมนต์ภาวนาเนี่ย มันเกิดจากรูปนามของเราเนี่ยมัน ไปรูปที่เป็นเกี่ยวกับพุทธะ
ครับ
ไปหมดเลยนะทุก
อืม
มันเพิ่มความสว่างขึ้นไปแล้ววิญญาณแถวนั้นมันก็จุกอยู่นั้น
ครับ อ๋อ
เพราะมันสบาย
ครับ
มันเป็นอายุของเขาไง ในโลกวิญญาณมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณ
อืม
เป็นอาทิตย์สมรกาย
ครับ
มันมีสุขกับทุกข์ สองอย่างนะทุกข์ก็คือทุกข์สุขก็คือทุกข์นะ
ครับ
มันเปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ไง เพราะฉะนั้น วิญญาณที่มีทุกข์เขาก็มานะทุก
ครับ
เขาน้อมมาแต่มันยังไม่เปลี่ยนนะเนี่ย
อืม
กำลังมันไม่พอถ้าจะเปลี่ยนเราก็ต้อง มีวิธีการ <laughs> ให้เขาเปลี่ยนได้ คือรวบรวมบารมีหลวงปู่กับจักรพรรดิเนี่ย มาที่เราก็โปะไว้ที่เขา
ครับ
ให้เขาเปลี่ยนขึ้น
เปลี่ยนคลื่น
ใช่ เปลี่ยนขึ้นจากความทุกข์เป็นความสุข
เหมือนเปลี่ยนจากมืดกลายเป็นสว่าง
ถูก
แล้วเขาก็มีกำลังเพิ่มขึ้น
เพราะเขามีบุญอยู่เขาก็ต่อ
อืม ครับ
ถ้าไม่มีเลยเนี่ยก็เกิดเลย
เราก็คือผู้มีพระคุณกับเขาแล้ว
ถูก
อืม
เป็นพวกกันแล้ว
เป็นพวกกันแล้ว
ใช่
ครับ
มีบุญคุณต่อกัน